วันนี้จะพาไปดูร้านลับๆของคนน่านครับ ร้านชื่อว่า Stable ร้านนี้ถ้าให้ดีก็ค็อกเทล แต่ผมก็เห็นมีเบียร์ขายด้วยนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงศรีในอำเภอเมืองจังหวัดน่านเลยครับ จอดรถข้างทางได้เลย แต่เดินไปถึงหน้าร้านแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าร้านเปิดหรือเปล่า ลองเปิดเข้าไปดูเลยดีกว่า แต่เปิดเข้าไปดูนี่บรรยากาศครึกครื้นเลยนะครับ ผมว่าถ้าใครชอบดื่มมาชื่นชมบรรยากาศ จิบเบาๆที่นี่เหมาะครับ การตกแต่งร้านก็อย่างที่เห็น นั่งสบายๆ มีโต๊ะอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าที่ฮิตมากก็น่าจะเป็นที่หน้าสตูบาร์นี่แหละครับ แต่พวกเราเลือกที่จะนั่งโต๊ะครับ แล้วก็เลือกเครื่องดื่มตามแนวถนัดของแต่ละคน แต่ของผมมีคนเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
สาบานนะครับว่าผมจำชื่อไม่ได้ แต่จะบอกว่ามันคือทำให้ผมอยู่นิ่งได้อะ มันมีความเข้ม ถึก อึด กินแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ตรงไหน มันจะไม่เบาเหมือนเบียร์ หนักแบบสุดๆ แต่ใจสู้นะครับ
แล้วก็ถึงเวลาหาข้อมูลหน่อย
และอันนี้ล่ะครับ
ตอนนี้เมนู Clarify ของที่ร้านครับ จะเป็นเมนูที่ร้าน
ของหมีเป็นพาราไดซ์
Paradise
เป็นจิน เป็นจิน
ในโกนี่จะเป็นเมนูที่รู้สึกขมสัมผัสแรกแล้วก็จะหวานที่คอครับ
ช่วยหมีหน่อยหมีอยากได้กล้อง
ครับตัวนี้ชื่อ Harmony ครับ เป็นเมนูที่ร้าน อ่า bitter homemade ครับ จะออกโทน ดอกไม้แล้วก็ปลายจะเป็น cinnamon ครับจะออกขมขม
โอ
ขมปลายๆเลยครับ
้
ลองดูครับผม
ก็จะมาลอง cinnamon นะ อืม บอกเลยฮะ มันมีกลิ่นเหมือนกับเป็นแบบ เอ่อ ไม้ไหม้อ่ะ มันเหมือนไอ้ตัว White Label ที่แพ้ๆอยู่ฮะ แต่มันจะมีกลิ่นหอม ไม่รู้กันฮะ เดี๋ยวต้องลองดู แต่แก้วนี้ผมว่าแรง
พอหมดแก้วนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ ค่าเสียหายทั้งหมดประมาณสัก เจ็ดแปด แก้วก็พันกว่าบาท เช็คบิลเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็กลับเวียงสาแล้วครับ พอดีพรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดไปทำงานที่แพร่ต่อ